เปิดภาพด้วยท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุน ภาพที่สนาม ภาพตัวการ์ตูนสามตัวเดินย่ำเท้า
เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอ
ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเป็นผู้ชาย
ป๋องแปงพี่เบิ้มตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง
บนหัวมีเขาทู่สองข้าง
แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกิบานตัวแทนสีฟ้า
แป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้าเป็นผู้หญิงต ดโบสีชมพู และตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวเป็นผู้ชายใส่แว่นตา
ตรงตรงหนูน้อยแสนซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่น
ภาพตัวการ์ตูนป๋องแปง แป๋วแหววและตรงตรงยืนโบกมือ
สามเกลอเพื่อนกัน
มีตัวอักษร KELX ขึ้นบนท้องฟ้า ตัวอักษร KELX ขึ้นกลางจอ
วันนี้เสนอตอน ทางออกอยู่หนใด
ที่สนามหญ้ามีดวงอาทิตย์หมุนอยู่กลางท้องฟ้า เปลี่ยนภาพ อีกมุมหนึ่งของสนามหญ้า ตรงตรงและแป๋วแหววเล่นม้ากระดก มีป๋องแปงยืนอยู่ข้างๆ ตรงตรงพูด
นี่นี่ดูนกแก้วตัวนั้นสิ สีสวยจังเลย
ที่ต้นไม้ด้านหลังมีนกแก้วสีสันสดใสตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้ ป๋องแปงพูด
ฉันอยากจับตัวนกแก้วจัง
แป๋วแหววพูด
แต่มันอยู่บนต้นกิ่งที่ยื่นออกไปทางนั้นนะ
ตรงตรงพูด
เอ๊ะ เรื่องนี้เหมือนกับความฝันของฉันเมื่อคืนเลยล่ะ
ป๋องแปงพูด
ความฝันอย่างนั้นเหรอ
ตรงตรงพูด
ใช่ใช่ เมื่อคืนนี้ฉันฝันว่า
เปลี่ยนเป็นภาพในความฝันของตรงตรง
ป๋องแปงพยายามเอื้อมมือไปจับนกแก้วตัวนั้น มีฉันกับแป๋วแหววช่วยดึง แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้น
ปองแปงเดินตรงเข้าไปหานกแก้ว มีอุโมงค์ของเล่นอยู่ที่ด้านหน้า
เย้ยหล่นแล
ปองแปงแป๋วแหวว้และตรงตรงตกลงไปในอุโมงค์
ว
โอ๊ย แย่แล้ว แล้วเราทั้งสามคนลื่นตกลงมาในอุโมงค์ปริศนา และก่อนที่จะถึงปลายอุโมงค์ก็มีทางแยก พวกเราทั้งสามคนต้องแยกกัน
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงแป๋วแหววและป๋องแปงออกมาจากอุโมงค์ ทั้งสามอยู่กันคนละที่
ทุกคนอยู่ไหน
ทุกคนอยู่ไหนกัน
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงเจอกับลุงพานโรง
ฉันหันไปเจอกับคุณลุงพานโรง และถามหาทางออกจากคุณลุง
ลุงพานโรงพูดกับตรงตรง สวัสดีตรงตรง นี่หลงทางกับเพื่อนๆใช่ไหม ตรงตรงพูด
ใช่ครับ ผมหลงทางมา คุณลุงพอจะบอกได้ไหมครับ ว่าผมจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง
ลุงพานโรงพูดกับตรงตรง ได้สิ ได้สิ เดี๋ยวลุงจะบอกทางให้ เธอตั้งใจฟังให้ดีๆนะ ตรงตรงพูด
ได้ครับ
เปลี่ยนภาพ ป๋องแปงยืนอยู่คนเดียว
ณ พื้นที่แห่งหนึ่งในความฝันของตงตง ปองแปงรู้สึกสนใจกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัว ปองแปงหยิบก้อนหินรูปวงกลม สีสันแวววาวขึ้นมาดูใกล้ๆ
ก้อนหินที่นี่สวยจัง
คุณครูใจดีคุยกับป๋องแปง
อ้าว ปองแปง มาทำอะไรอยู่ที่นี่คะ
ป๋องแปงพูด
เออ คือผม ผมตกลงมาในอุโมงค์ พอออกมาก็หาแป๋วแหววกับตรงตรงไม่เจอครับ ครูใจดีพอจะบอกผมได้ไหมครับ ว่าทางออกจากที่นี่ไปทางไหน
คุณครูใจดีคุยกับป๋องแปง
ได้สิจ๊ะ
เปลี่ยนภาพ แป๋วแหววเดินอยู่คนเดียว
ณ พื้นที่แห่งหนึ่งในความฝันของตงตง แปวแหววเดินมองไปรอบๆด้วยความตื่นกลัว มองไปเห็นนกแก้วสีสันสดใสตัวหนึ่ง
แป๋วแหววคุยกับนกแก้ว
สวัสดีค่ะ คุณนกแก้ว คุณนกแก้วคะ คุณนกแก้วเห็นตรงๆกับป๋องแปงบ้างไหมคะ
นกแก้วบินขึ้นไปบนฟ้าและพูดกับแป๋วแหวว
เธอจะเจอเพื่อนๆของเธอที่ทางออก ลองนึกดูสิจ๊ะ ว่าเธอเข้ามาทางไหน แล้วเราทั้งสามคนก็เดินมาเจอกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่
เปลี่ยนภาพ ป้องแปงพูด
ทุกคน ดีใจจัง ฉันเป็นห่วงแทบแย่
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงพูด
นี่ไง ทางที่เราเข้ามา จะได้กลับบ้านได้สักที
เปลี่ยนภาพ แปวแหววพูด
ในที่สุดพวกเราก็ก้าวผ่านความกลัวมาได้แล้ว เย่เย่ดีใจจัง
เปลี่ยนภาพ แปวแหววปองแปงตรงตรงยืนอยู่ที่หน้าอุโมงค์
จากนั้นก็จับมือกัน แล้วกระโดดลงไปในอุโมงค์ปริศนาที่พวกเขาลื่นตกลงมา
เปลี่ยนภาพ ในเหตุการณ์ปัจจุบันที่สนามหญ้า เปลี่ยนภาพ ตรงตรงพูด
ในที่สุดพวกเราก็หาทางออกมาจนได้
เปลี่ยนภาพ ป้องแปงพูด
เป็นความฝันที่ผจญภัยมากๆเลยล่ะตองตอง
เปลี่ยนภาพ แปวแหววพูด
ใช่ใช่ถือว่าเป็นการผจญภัยที่ทำให้เราได้ก้าวข้ามความกลัว และคิดหาทางจนได้ สุดยอดไปเลย <laughs>
ที่สนามเด็กเล่น ตรงตรงป๋องแปงและแป๋วแหววเดินมาเจอกัน ขึ้นตัวหนังสือ
สิ่งที่ทั้งสามเกลอได้เรียนรู้จากการผจญภัยในความฝันของตงตงก็คือการระงับความกลัว การรู้จักสังเกต รู้จักใช้คำถามและคิดทบทวน ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ ผลิตโดย บริษัท มันทะเล้น ครีเอชั่น จำกัด